สวัสดีครับพี่น้องชาวกระเป๋าไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับ เรามีรถตู้มาแนะนำกันเช่นเดิมนะครับนะคันนี้เป็น โตโยต้าหัวจรวดครับเป็นรถปี เก้าสาม ครับคันนี้สำหรับสายปั้นนะไม่ควรพลาดนะครับนะ แนวแคมปิ้งรถบ้านครับลองดูครับคันนี้รายละเอียดเครื่องยนต์นี่เป็นตัว หนึ่ง เจ นะครับนะสภาพดีครับ อุภายในใหม่ครับทั้งคันนะครับนะ ทำ หลังคาใหม่นะครับนะคันนี้ ก็แม็กก็เป็นขอบ สิบเจ็ด ครับ นี่ระบบแอร์หน้าหลังนี่ใช้ได้ปกติครับ วิทยุจอ แอล อี ดี นะครับนะ พวงมาลัย power นะครับนะ แล้วก็เจ้าของบอกว่าเปลี่ยนคิ้วยางใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้ ปูพื้นลายไม้ครับนะนี่เป็นของใหม่นะครับทำสีใหม่ครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับนะ ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับใครสนใจรถแนวนี้ก็ลองดูนะครับ สามารถติดต่อเจ้าของรถไปได้ครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ ก็ รถตู้ใครหาอยู่นะครับนะก็คันนี้เหมือนจะเป็น ป้ายฟ้านะครับนะป้ายฟ้า ไม่แน่ใจว่าเจ้าของนี้แจ้งเปลี่ยนหรือยังนะครับถ้าปกติแล้วป้ายฟ้ามันจะต้องมีเบาะนะครับ ถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนเป็นป้ายเขียวนี่ก็ต้อง หาเบาะเพิ่มนะครับนะหาเบาะเพิ่มหรือว่า ถ้าเจ้าของเขามีเบาะเดิมอยู่ก็ขอเขามาด้วยนะครับนะเพราะว่าการตรวจสภาพ รถตู้นี่ถ้าป้าย ไม่ตรงประเภทนี่ก็ ไม่สามารถต่อได้นะครับนะไม่สามารถต่อได้ประเภท ป้ายฟ้าป้ายดำป้ายเหลืองเนี่ยรถตู้จะต้องมี เบาะไปด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเจ้าของ เก็บเบาะไว้อยู่แต่ว่าตั้งใจจะทำรถแนวนี้เผื่อ เวลาไปแคมปิ้งก็เอาเบาะออกอะไรประมาณนี้ก็ ต้องขอเบาะไว้ด้วยครับเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะเวลาเราไปตรวจสภาพนะครับแต่ถ้าถามว่าวิ่งแบบนี้ป้ายฟ้าแบบนี้ไม่มีเบาะ โดนนะครับนะโดนนะถ้าตำรวจเรียกตรวจอะไรประมาณนี้ครับโดนนะครับนะเพราะว่ามันใช้ไม่ตรงนะครับยังไงก็ฝากไว้ครับสำหรับใครที่สนใจรถตู้คันนี้นะครับนะผมก็เจอก็นำมาชี้เป้ากันนะครับราคามันก็ไม่ได้แรงครับสภาพดีอยู่นะครับนะหรือว่าถ้าไม่มีก็ต้องไปหาเบาะมาเพิ่มเอาละครับ เพราะว่า รถตู้เดี๋ยวนี้เขาก็ประยุกต์กันได้หลายแบบหรือว่าจะไปแจ้งเปลี่ยนป้ายเป็นป้ายเขียวตู้บรรทุกก็ได้นะครับนะ ให้มันตรงประเภทแหละครับอันนี้ก็แนะนำสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นรถตู้ใหม่ๆนะครับนะจะได้เข้าใจไว้ครับช่องทางติดต่อก็ลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับนะมี เบอร์โทรในลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยครับถ้า ลิงก์เข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของนั้นขายไปแล้วนะครับนะผมเจอก็นำมาบอกต่อชี้เป้ากันนะครับนะสำหรับใครที่หารถตู้นะโอเคแล้วคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับใครสนใจอยากจะฝาก ขายรถก็สามารถติดต่อมาได้ในลิงก์ ของผมนะครับนะเป็นลิงก์ที่สองนะครับนะก็ทักมาได้เลยครับโอเคแล้วคลิปนี้สวัสดีครับ